ว่าทำไมถึงว่าแต่เราทำไมไม่ว่าให้คนอื่นบ้าง ใจเราไม่ยอมรับแล้วทุกข์ค่ะ เราต้องวางใจอย่างไรคะ
ก็แค่ยอมรับ
ใช่ไหม
ใช้ความอดทนเรียนรู้ แล้วเราจะเป็นคนที่แกร่งมาก บางอย่างเนี่ย สถานการณ์มันบังคับให้เราเป็นผู้แข็งแกร่ง
ครับ
นะเราจะได้รับอาหารดีๆ มาเสริมกำลังใจเราผ่านจุดนั้นไปแล้ว เราถึงจะรู้ว่า เราก็ผ่านมาได้เนาะ
ฮะ
มันก็จะเริ่มทบทวนว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเรามันจะต้องเจอเรื่องที่เราไม่ต้องเจอเลยเนี่ย ไม่คิดว่าจะมาเจอ เพราะเราอยู่กับพ่อกับแม่มีแต่คนนำเสนอแต่สิ่งดีๆอบอุ่นให้ แต่พอไปเจอโลกจริงๆเราแบบคนเขาต้องประเคนสิ่งเหล่านี้ให้เราเหรอทีนี้ แล้วก็จะเริ่มแปลกประหลาดว่าโลกมันพิสดารกันอย่างนี้เลยเหรอ แต่ถ้าเราผ่านไปได้นั่นแหละนะผ่านเป็นเพชร
อะไรคือเหตุที่ทำให้ไม่ประมาทครับท่านอาจารย์
สติ เมื่อต้องทำบาปอย่ายินดีนะเมื่อถึงคราวเวลาก็จะละออกไปได้เอง
ที่ต้องห้าม
ค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์
ค้ายาพิษค้าศาสตราวุธ
อาวุธ
ใช่แล้วอวิชชาดับตัวเดียว
ครับ
จบหมดเลยอวิชชาก็ความหลงทำให้ไม่รู้ตัวเดียวเลยนะตัวหลักของมันเลยคืออวิชชา
ที่หลักๆของการเดินจงกรมเลยท่านอาจารย์
ก็ฝึกสตินี่แหละ
ครับ
ฝึกสติในอิริยาบถหยาบๆครบองค์ประกอบในมรรคนะองค์ประกอบในมรรคก็ประกอบด้วยศีล
ศีล
สมาธิ
สมาธิ
ปัญญา
ปัญญา
ความตายนี่มันเหมือนถ้าคนมีบุญนะ
ครับ
เหมือนฝัน ความตายนี่เหมือนฝัน ถ้าเกิดว่าคนมีบุญก็จะฝันดีหน่อยได้อยู่ในสถานที่ที่อบอุ่นเย็นใจแต่ถ้าเกิดว่าฝันร้ายแล้วก็จะวิ่งโกลาหลร้อนลนแล้วมันตื่นไม่ได้ซึ่งเวลามันจุติเนี่ยมันเป็นไปตามสมบัติของมันไม่สามารถเลือกได้